สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไล พบพ้อกันยามเช้าๆ เด้อพี่น้อง ก็บ่เช้าปานใด ก็ 6 โมงกว่าแล้ว <coughs> เลาะไปทางเบิ่งหน่อไม้พร้อม มื้อนี้มาเลาะป่าหาเห็ดเผิ้งพี่น้อง จักสิได้บ่ได้ เขาเจ้าหาไปในรอบหนึ่ง เขาเจ้าก็ได้เห็ดเผิ้ง <coughs> มากับพ่อเจ้ยแม่มี ก็สวัสดีเด้อ FC ฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง โดนๆ จะได้เข้าป่า บ่ได้เข้าคู่มื้อดอกพี่น้องเอ้ย <coughs> เขาเจ้าเขี่ย แตกแตนแล่นหมากไปเลย หาเห็ดป่าเห็ดก่อเลยพี่น้องนี่ แต่ว่าเขาเจ้าเขี่ย เห็ดหยังก็เอา ว่าแต่เป็นเห็ดว่าซั่น <coughs> เมื่อวานนี่ฝนตกอยู่เบิดมื้อ มื้อนี้หยุดแล้วพี่น้อง ฝนหยุดแล้ว ตก 2 มื้อ 2 คืน มีแต่ลมมื้อนี้นะ <coughs> โอ้ย คอแห้ง ตื่นขึ้นมาลืมกินน้ำ ตื่นขึ้นมาเลยมาเลย จักสิได้หรือบ่ได้ รอลุ้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็ดก็หาหน่อไม้ บ่ได้อันหนึ่งก็ต้องหาอันหนึ่งที่ <coughs> ไปเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่เฮานะ พี่น้อง อ๋อ เขาจะเหยียบแตก พี่น้อง แม่มีเห็นเห็ด มา มา ฮะ โอ้ย เสียดายเลย เขาจะเหยียบแตกนะ น้องพอเจอ เขาจะเหยียบแตก แกะโลดตัวเศษมันน่ะ นี่อันนี้ แกงแซ่บได้ ดอกงามหนึ่ง เห็ดเผิ้งอันเด้ อันเหลือง โอ้ มีแต่ดอกงามๆ ไงพ่อเจ้า นี่นี่ สับออกกกน้ำนะ ว้าย พี่น้อง
พอแล้ว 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 อุ้ย
อุ้ย เอาไปต่อ พี่น้อง เขาเจ้าหาก่อน เอาดอก เอ้ย ดอกจุ่มกันนี่ จุ่มกันนี่เจ้า นี่ดอก โอ้โต สมางามแท้ ดอกน้อยก็มี สมางามแท้ ว่า
สีมันเน่า
งาม มันงาม สีมันงามเนาะ เขี่ยเบิ่ง เขี่ยเบิ่งแค่นี้แหละ ดอกน้อยนี่ พอเอาะเลยเด้พี่น้อง เอาะเลย เขาเจ้ามาหาก่อน เขาเจ้าบ่มาหาก่อน เขาก็สิพอแกงอยู่ดอกนี่ เจอได้อีกแล้วพุ้น นั่นๆๆ พี่น้อง ได้อีกแล้ว
งามอีหลีดอกเห็ด
เห็ดเผิ้งหยังเกาะ เขาเจ้าเอ้ย เห็ดเผิ้งหยังเกาะ
เผิ้งแดง เผิ้งเทียนเนี่ย
เห็ดเผิ้งเทียน ดอกนี้แกงแซ่บๆ พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง หาเห็ดพี่น้อง
หาเห็ดพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง บ้านเฮานั่น คันยามฝนตกนั่น หาอยู่หากิน บ่อึดแต่แนวกิน
เห็ดมันกำลังออก
แม่น เฉพาะเขาเจ้าจังเหยียบนะเนาะ
มันเขาเจ้าบ่หา
เขี่ยพี่น้อง ใบตองหลาย เห็ดก็ออกนะตามใบตองนี่แหละ เพราะว่าใบตองมันเน่า เห็ดอีหยัง โอ้ย หลายผู้หลายคน หลายตีน <laughs> หลายตีนไปย่าง ลุ้นอีกพี่น้อง สิได้หรือบ่ นี่แหละพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลือง มันแบบสีมันอันนี้มันเห็นไวนะพี่น้องเอ้ย โอ๊ย หักซ้ำ อันนี้แกงแซ่บ แซ่บคือหยังนี่ แตกซ้ำพี่น้อง แถวนี้นะมีแต่ป่าเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดก่อ เห็ดแดง เห็ดเผิ้ง เห็ดสมปี เห็ดขกก็มี มันออกนะ มันเป็นลำห้วยพี่น้อง ลำห้วยหมู่ นี่เห็นเห็ดอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย เห็ด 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 เห็ด
โอ้ย
นั่นนี่ นี่
พี่น้อง เห็ด เห็ด นี่ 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 ว้า
งามเนาะ หาตัวไหนงาม
โอ้
ดอกบ่ใหญ่
โอ้ อันนั้นก็เห็ด พี่น้อง ตัวนี้แฮงงาม นี่ นี่ ตัวนี้จะเป็นงามพี่น้องเอ้ย เห็ดเลยซ้อยกันอยู่
กินแม่มี่บ่เคยกินนะพี่น้อง
แม่มี่บ่เคยกินเลยจ้ะ มาเก็บ มาเก็บ
แต่ชอบมันกินเป็น
นี่ นี่ เฮ้ย นี่นะ นี่
เห็ดผึ้งขาลาย
เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ พี่น้อง นี่เจ้าเขี่ยข่อยด้วย มันไป โอ้ พี่น้องเอ้ย นั่นเด้ เห็นว่ามันกำลังขึ้น มันกำลังออก มันกำลังออก เขี่ยแห้งมาได้นี่ พอเลยพี่น้อง ว้า สมมานแท้นี่นะ เอาไปต้องดู นี่ ใส่นี่ออก โอ้ พี่น้อง โอ้ จะมางามอ่ะ เอาไป
เห็ดพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลาย
เห็ดผึ้งขาลาย พี่น้องเขากินเลย ใส่ไม่มีมาดอก นี่ เอาอีกเด้อ เขี่ยหา เขี่ยหา ออกมาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิได้พอเอาะพอแกงหรือบ่ ปลา เนี่ย เพิ่นเห็นปลา เอาไปแกงพี่น้อง นี่แหละเห็ดเฮา งามอีหลีได้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นอันนั้นนะ งามงามดอกอันนี้ นี่พี่น้อง แกงแซ่บคือหยังนี่ พอแกงอยู่ดอกพี่น้อง เห็ดผึ้งเฮา ไป ถือเอา กิน พอแกงเฮือนเฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ้าว อุ้มเอาเลยไหม พ่อเจ้ยอยากได้งัวแม่ถาวร ปลาบ่ ไม่มีเห็นปลาว่าซั่น เป็นแผ่นอยู่ ห่วย โดดเอาเลยแหละ จักเพิ่นเอาลงไปหยังเนาะ สลามน่ะเนาะ พ่อถาวร มาใส่อันมองปลาซิวบ่ได้บ่ เพิ่นเห็นปลา ปลาหยัง ตึกสะดุ้งเจ้าว่าได้จักน้ำขุ่น ป๊าด มองอันใดได้เฮาเฮ้ย มองปลาซิวนะ ของเฮาก็ได้มาใส่แล้ว
มองปลาซิว มองปลาขาวใส่
มาใส่ ปลา ป๊าด พี่น้องเอาสิบ่เห็นเนาะ กะสิเห็นอยู่นั่นน่ะ ยุบๆๆอยู่ เห็นหั่นแหละ เห็น เห็น ดำๆน่ะแม่นเบิดปลาซิวนะ รู้จักมื้อละมานะ ป๊าด ปลาซิวเขาเฮ้ย ป๊าด มาใส่มองปลานะ ป๊าด เป็นแผ่น มันไปเบิ่งในกล่องแห่งเต็ก โอ้ หลายอีหลี ป๊าด ป๊าด พี่น้อง จักมื้อได้สิมาหาชวนพ่อเจ้ยมาใส่มองปลาซิวอยู่ มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาเลยเด้อพี่น้อง สิได้เมือหาแกงเห็ดกินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี